นิทานเรื่องนกน้อยหารัง ตอนที่1การจากบ้านครั้งแรก ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูง และเสียงนกร้องก้องกังวาน มีนกน้อยตัวหนึ่งชื่อว่า จิ๊บ เกิดและเติบโตในรังอันอบอุ่น ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ จิ๊บเป็นลูกนกตัวเล็กที่รักในบ้านของมันมาก รังของจิ๊บสร้างโดยพ่อแม่ที่ทุ่มเทตั้งแต่แรก จึงมีความแข็งแรงและปลอดภัยเสมอ ทำให้จิ๊บรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ในรังนี้ วันหนึ่งเมื่อจิ๊บเติบโตมากพอที่จะบินได้ พ่อและแม่บอกกับจิ๊บว่าถึงเวลาที่จิ๊บจะต้องออกไปหาบ้านใหม่ด้วยตัวเอง แม้ว่าจิ๊บจะรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เห็นโลกกว้าง แต่ก็รู้สึกเศร้าไม่ได้ที่จะต้องจากรังอันแสนอบอุ่นนี้ พ่อและแม่ให้คำแนะนำต่างๆ แก่จิ๊บ เช่นวิธีหาที่อยู่ที่ปลอดภัยวิธีหาอาหาร และการหลบภัยจากอันตรายเช้าวันหนึ่ง เมื่อแสงแดดเริ่มส่องสว่างจิ๊บตัดสินใจ เตรียมตัวและออกจากรังเป็นครั้งแรก มันกางปีกเล็กๆ บินออกไปจากรังด้วยความหวังว่าจะได้เจอบ้านใหม่ที่เหมาะกับตัวเอง แม้จะแอบกลัวอยู่บ้าง แต่ด้วยความกล้าหาญและความปรารถนาที่จะมีบ้านเป็นของตัวเอง จิ๊บจึงเริ่มต้นการเดินทางอย่างมุ่งมั่น ระหว่างทาง จิ๊บพบกับธรรมชาติที่หลากหลายทั้งต้นไม้ที่สูงใหญ่ดอกไม้หลากสี และแม่น้ำที่ไหลเบาๆ นกน้อย รู้สึกตื่นเต้น และตะลึงกับความสวยงามของโลกใบนี้ การจากบ้านในครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหญ่ในชีวิตของจิ๊บ ที่เต็มไปด้วยการค้นพบใหม่ๆ และความหวังในการหาบ้านที่เหมาะสม ตอนที่2 บ้านชั่วคราว หลังจากบินออกจากรังมาได้สักพัก จิ๊บเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้า และต้องการที่พัก มันพยายามมองหาที่หลบภัยชั่วคราว เพื่อพักผ่อนและรวบรวมพลังสำหรับการเดินทางต่อไป จนกระทั่งสายตาของจิ๊บเห็นรังร้างเก่าของนกฮูก ตั้งอยู่บนกิ่งไม้ใหญ่ที่ดูปลอดภัย จิ๊บตัดสินใจจะลองใช้รังนี้เป็นบ้านชั่วคราว เมื่อเข้าไปในรัง จิ๊บพบว่ารังของนกฮูกนี้ค่อนข้างมืด และมีกลิ่นอายของนกนักล่าที่ยังหลงเหลืออยู่ แม้ว่ารังนี้จะกว้างขวางและแข็งแรง แต่ก็รู้สึกไม่เหมาะสมกับนกเล็กอย่างจิ๊บ ทำให้มันรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย อย่างไรก็ตาม จิ๊บพยายามปรับตัวเพราะคิดว่าการมีที่พักชั่วคราวก็ดีกว่าไม่มีที่อยู่เลย คืนหนึ่งจิ๊บได้ยินเสียงกรอบแกรบที่น่ากลัวจากด้านนอก จึงต้องเฝ้าระวังตลอดทั้งคืน นกน้อยรู้สึกได้ว่ารังนี้ไม่ใช่บ้านที่แท้จริงสำหรับมัน ไม่เพียงเพราะความไม่สบายใจ แต่ยังเพราะบรรยากาศที่มืดและน่าหวาดกลัว ทำให้จิ๊บคิดถึงรังอันอบอุ่นที่จากมาและเริ่มตระหนักว่ามันต้องหาบ้านที่เหมาะสมกว่านี้ รุ่งเช้าจิ๊บจึงตัดสินใจออกจากรังนกฮูกและบินต่อไปด้วยความหวังว่าจะพบที่ที่ทำให้รู้สึกปลอดภัยและสบายใจมากกว่าเดิม แม้จะยังไม่พบบ้านที่แท้จริง แต่ประสบการณ์ในรังนกฮูกนี้ทำให้จิ๊บได้เรียนรู้ว่าการหาที่อยู่อาศัยนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย การหาที่ที่เป็นของตัวเองจริงๆ ยังต้องใช้ความอดทนและการค้นหาต่อไป ตอนที่ 3 การเจอเพื่อนใหม่ หลังจากออกจากรังนกฮูกจิ๊บบิน ข้ามลำธารเล็กๆ และผ่านพุ่มไม้หนาทึบในระหว่างการเดินทางนกน้อย เริ่มรู้สึกหิวและเหนื่อยอีกครั้ง ขณะที่จิ๊บกำลังพักอยู่บนกิ่งไม้ต่ำๆก็ได้ยินเสียงขยับเบาๆจากด้านล่าง มันก้มลงมองและพบกับกระรอกตัวเล็กสีเทา ชื่อ แป๋ง แป๋งมองขึ้นมายิ้มให้พร้อมทักทาย สวัสดี เจ้าเป็นใครกัน จิ๊บแนะนำตัวเองและเล่าถึงการเดินทางหาบ้านใหม่ แป๋งฟังด้วยความสนใจและรู้สึกประทับใจในความกล้าหาญของจิ๊บ กระรอกแป๋งเสนอให้จิ๊บลองมาพักอยู่ในโพรงต้นไม้ที่มันอยู่ชั่วคราว โพรงของข้ามีที่กว้างพอสำหรับเจ้าด้วย ถ้าอยากจะพักก่อนก็เชิญเลย แป๋งกล่าวอย่างอารมณ์ดี จิ๊บรู้สึกดีใจที่ได้เจอเพื่อนใจดี และตกลงที่จะลองพักที่โพรงต้นไม้ของแป๋ง เมื่อเข้าไปในโพรง จิ๊บพบว่ามันทั้งอบอุ่นและเต็มไปด้วยของสะสมจากแป๋ง ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพืชลูกโอ๊กหรือกิ่งไม้เล็กๆที่แป๋งใช้ทำรังดูสบายและเป็นกันเองมากกว่าในรังนกฮูกที่เคยพักในวันต่อๆมา แป๋งสอนจิ๊บเกี่ยวกับการหาอาหาร การเก็บเมล็ดพืช และการทำรังอย่างปลอดภัย ทั้งสองเล่นสนุกด้วยกันปีนป่ายไปตามต้นไม้และสำรวจธรรมชาติรอบๆโพรงนั้น ทำให้จิ๊บรู้สึกเหมือนได้เรียนรู้โลกใหม่ และที่สำคัญคือได้เพื่อนแท้ที่คอยอยู่เคียงข้าง อย่างไรก็ตามหลังจากอยู่ในโพรงต้นไม้ของแป๋งสักระยะ จิ๊บเริ่มรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่บ้านที่เหมาะกับนกน้อยอย่างตัวเอง โพรงนี้เหมาะกับการปีนมากกว่าการบิน แต่จิ๊บก็รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของแป๋ง และการมีเพื่อนดีๆทำให้การเดินทางของจิ๊บมีความหมายมากขึ้น เมื่อถึงวันที่จิ๊บต้องกล่าวคำลาจากเพื่อนใหม่ จิ๊บขอบคุณแป๋งสำหรับทุกอย่างแป๋งก็ให้กำลังใจจิ๊บและกล่าวว่า ไม่ว่าจะเจอบ้านใหม่ที่ไหน หากเจ้าผ่านมาทางนี้อีกข้าก็ยินดีต้อนรับเสมอ จิ๊บโบกปีกลาจากเพื่อนด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยมิตรภาพ และพร้อมจะออกไปตามหาบ้านใหม่ที่เป็นของตัวเองต่อไป ตอนที่ 4 บ้านในฝัน หลังจากลาจากแป่งกระรอกเพื่อนรัก จิ๊บบินข้ามทิวเขาและป่าลึกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงริมแม่น้ำอันเงียบสงบ สายน้ำใสสะท้อนแสงแดดอ่อนๆ ทำให้ที่นี่ดูสวยงาม และสงบสุขจิ๊บรู้สึกว่าตัวเองอาจพบสถานที่ที่ใช่แล้ว นกตัวหนึ่งที่บินอยู่ใกล้ๆซึ่งชื่อ โก่ง สังเกตเห็นจิ๊บเกาะอยู่บนกิ่งไม้ใหญ่ จึงบินเข้ามาทักทาย เมื่อโก่งได้ยินเรื่องการตามหาบ้านใหม่ของจิ๊บ ก็ชวนจิ๊บไปดูโพรงไม้สูงที่อยู่ริมน้ำ ซึ่งมันเองเคยสร้างรังไว้ โก่งแนะนำจิ๊บให้ลองสร้างรังในโพรงนี้ เพราะที่นี่มีทิวทัศน์สวยงามอาหารสมบูรณ์ และยังเป็นที่ปลอดภัยจากนักล่า ด้วยความหวังเต็มหัวใจ จิ๊บเริ่มต้นเก็บกิ่งไม้ใบไม้ และหญ้านุ่มๆจากรอบๆมาทำรังในโพรงไม้ จิ๊บรู้สึกภาคภูมิใจอย่างยิ่งในการลงมือสร้างบ้านของตัวเอง ทุกกิ่งไม้และใบหญ้าที่จิ๊บเลือกมาใช้นั้นเปรียบเสมือนการสร้างความมั่นคงทีละนิดนิดในรังเล็กๆของมัน เมื่อบ้านของจิ๊บเสร็จสมบูรณ์ นกน้อยรู้สึกถึงความอบอุ่นและสบายใจ บ้านใหม่นี้มีวิวสวยงามที่สามารถมองเห็นสายน้ำใสสะท้อนแสงแดด อีกทั้งมีร่มเงาจากต้นไม้ใหญ่ที่ช่วยให้บ้านเย็นสบาย จิ๊บเริ่มเข้าใจว่าความสุขของบ้านไม่ได้อยู่แค่ในวัสดุที่ใช้สร้าง แต่คือความรักและความตั้งใจที่มันได้ใส่ลงไป โก่งมาเยี่ยมชมบ้านใหม่ของจิ๊บ และชมเชยว่าเป็นบ้านที่ดูอบอุ่นน่าอยู่ ทำให้จิ๊บยิ่งรู้สึกภูมิใจ การได้สร้างบ้านนี้ด้วยตัวเองไม่เพียงแต่ทำให้จิ๊บมีที่อยู่ แต่ยังทำให้มันรู้สึกเป็นอิสระและมั่นคงเป็นครั้งแรกในชีวิต จิ๊บตัดสินใจจะดูแลบ้านนี้ให้ดีที่สุด และหวังว่าจะมีเพื่อนๆ มาพักเยี่ยมเยือนที่นี่ในอนาคต ตอนที่ 5 บ้านที่แท้จริง เมื่อบ้านใหม่ของจิ๊บสร้างเสร็จสมบูรณ์ รังเล็กๆอันอบอุ่นของมันที่ริมแม่น้ำดึงดูดนกตัวอื่นๆที่ผ่านมา พวกมันบินเข้ามาชื่นชม และแสดงความยินดีกับจิ๊บในการสร้างรังที่มั่นคงและน่าอยู่ นกหลายตัวต่างประทับใจกับความพยายามและความตั้งใจของจิ๊บในการทำบ้านของตัวเอง หนึ่งในนกเหล่านั้นเล่าถึงการเดินทางของตัวเอง และการสร้างบ้านใหม่ที่ใช้ความอดทนและความตั้งใจ จิ๊บฟังอย่างตั้งใจ และรู้สึกขอบคุณที่มีเพื่อนใหม่ที่เข้าใจความยากลำบากของการหาที่อยู่ที่แท้จริง วันหนึ่งขณะที่จิ๊บพักผ่อนอยู่ในรังของมัน มันรู้สึกถึงความสงบและความอบอุ่นที่แผ่ซ่านอยู่รอบๆ บ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่รังที่ประกอบขึ้นจากกิ่งไม้และใบหญ้า แต่เป็นบ้านที่สร้างขึ้นจากความตั้งใจ ความอดทน และความรักในสิ่งที่ได้ทำลงไปจิ๊บตระหนักว่าบ้านไม่ใช่แค่ที่พัก แต่เป็นที่ที่ให้ความรู้สึกมั่นคงและเติมเต็มจิตใจ ด้วยความตั้งใจแน่วแน่จิ๊บตัดสินใจจะรักษาบ้านนี้ให้แข็งแรงและสวยงาม เพื่อให้เป็นที่พึ่งพิงในอนาคตของมัน และของเพื่อนๆที่อาจแวะมาเยี่ยมเยือน จิ๊บได้พบกับบ้านที่แท้จริงบ้านที่มันได้สร้างขึ้นเองจากความพยายามและหัวใจ และบ้านหลังนี้จะเป็นที่ที่จิ๊บสามารถกลับมาเสมอ เป็นที่ที่ให้ความอบอุ่นและปลอดภัยแก่หัวใจของนกน้อยตัวนี้ตลอดไป